สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาจัดอันดับนะคะ 5 อันดับตะกรุดหนังหน้าผากเสือที่น่าสนใจกันนะคะ ในการจัดทำวัตถุมงคลของแต่ละเกจิอาจารย์ในสมัยก่อนนั้น จะมีกรรมวิธีค่อนข้างมาก แล้วก็ยุ่งยากไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้ ตะกรุด ปลัดขิก พระปิดตาประเภทต่างๆ หรือเครื่องรางของขลังประเภทอื่น แต่ละเกจิอาจารย์ก็จะมีวิธีของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน เช่น หลวงปู่นาคในการจารพระปิดตาท่านจะดำน้ำลงไปจารนะคะ หรือแม้กระทั่งการจารตะกรุดของเกจิอาจารย์หลายท่านที่มีวิชาเข้มขลังอย่างเช่น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ประวัติของท่านจะระเบิดน้ำลงไปจารเลยค่ะ แต่สิ่งที่จะพูดถึงในวันนี้จะพูดถึงเรื่องตะกรุด แต่เป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือที่มีความเข้มขลัง และไม่เหมือนตะกรุดทั่วไปที่เกจิอาจารย์ได้มีการทำขึ้นมานั่นเอง คือเรื่องที่จะบอกกล่าวในวันนี้ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ ในจำนวน 5 อันดับของตะกรุดดังตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงทุกวันนี้นะคะ มีตะกรุดหนังหน้าผากเสือที่มีความเข้มขลัง และถูกยกให้เป็นสุดยอดของตะกรุดหนังหน้าผากเสือนั่นก็คือ อันดับที่ 1 นะคะ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงปู่นาค วัดอรุณราชวราราม วัดแจ้งจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ อันดับที่ 2 ตะกรุดหนังหน้าผากเสือหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมนะคะ อันดับที่ 3 ตะกรุดหนังหน้าผากเสือหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับที่ 4 ตะกรุดหนังหน้าผากเสือหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม จังหวัดนครปฐมนะคะ อันดับที่ 5 ตะกรุดหนังหน้าผากเสือหลวงพ่อนอ วัดกลางท่าเรือ จังหวัดนครศรีอยุธยานะคะ ค่ะสำหรับการจัดอันดับ 5 อันดับตะกรุดหนังหน้าผากเสือของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ